ขอความสวยเดือมากอย่างใครได้จะเห็นโยเพิ่นเห็นใครทำเห็นในหูเห็นในหูโอ้มีคนอยู่บนเช้าหัวใจบนอยู่บนเสาเพิ่นแล้วเพิ่นเพิ่นมาบ้านบ่ถึกห่านไปไปหึงผัวเนาะอย่างเทาเนี่ยนะลงบ้านลงเมืองไปดิหัวใกคือพอจะจะไอ้หน้องยังลือบ่พ่อแม่นี่ลมพ่อแม่ตายบ่คนอีญัดนะพอทาก็มีอ้ยน้องอยู่บ่มีโอ้มีหน้องสาว ยังอยู่เือนปะเถ้าสินอนพี่น้องเนาะสบายดีคพี่น้องเนาะมามื่อนี้ก็มากับสาน้ำสองคนให้อ๋อสาน้ำสบายดีสบายดี้องวัตถุสุกคนเด้เดี๋ยวเมื่อนี้ทีให้ปะเถ่ากิน ชมป่ากินข้าวรถพอเ่ากินข้าวก็ชัวร์ก่อนชัวๆกินบนท่านได้บนนี้บนท่านได้คนบสบายเนาะแม e n ท่านิ้นยางลงมาอย่างไรบล็อกเยียดเอวนี่มันแข็งขาเป็นคม่นเลยหมดมันเป็นมันคือคนได้นี่จะบลอกนี่แข็งหนาโคตมันคือว่าคนนี่คนไหลไปนั่นเนาะไหลไปเห็ดเวียกพอ่ะไปหายไปหน้าเขาเนาะไปมาคนแก่ไปเห็ดเวียกหยามๆเนาะแม่ n ยามให้ยามนาเขาเสียรงานค่าหุ้นแล้วไอ้เฮาบุ้ยบให้มีนากูลูกมีวิชาวิชพาะไป่ใช่กะเขานิยมชมชอบอชอบาแมนเขาบ่มีวิภาคไม่จัดแบ่เบาลีบ่ดีบ่บ่บทบ่ดีลูกลูกหลานลูกเมียบ่าจบบ่งามทะเลนงเป่งหวาดอักโนฮอร์มอน ก็พอใจเมื่อกี้ได้เงินจยาได้คำมื่อไม่เยอะอยู่อยากกินมาดูแลพ่อแม่ก็จะุดนี่กูอพอใจอาทิตย์หนึ่งไปอาบนา้อำาเถินหนึ่งเป็นยังบ่มีหนามบ่อหรือนไดหนึ่งบ่มีหนามบ่มีผู้มีผุพันยุ่งบ่อหยานหลมบ่อเมนยางกับสิบวัยแล้วเนะวาะหยาดหลบ<ม>เ,เป็นคมเลยแข็งขาวหยานหลมเนาะเ่าละเยาะครึ่งตัวเองบอด บวลอดลูกเป็นวินเป็นไหวบวบปกติบวมีแข็งแหงพอคือลูกเห็นนั่นนี่เก็บพอแดดแดดพอย่อแข็งหุ่งอยู่บ่อดภัยหมดเลยนี่หุ่งหุ่งหมอคืนเลยเออจะไม่นอนว่ะดิลุกมาเองเนี่ลูกเองโดยเจ้าเจ้าไม่เปิดบอกบอตับหุ่งหลจนตื่นก็นี่มันหมอดแล้วบ่เลี้ยงหมอดแล้วนั่นมันแจ้งกับมอดน่ะ แจ้งกับมันแจ้งกับมันกระดับเองเนี่น่หมอมันเหมือนมันกระเปิดให้เองมันี่ยานจะเปิดโบเป็นขอยโบเป็นอะไรนี่เนี่คอยซื้อของคอยตั้งอนุมัติว้บ่อหายอยากให้เจ้าเมื่อยแม่นคอยเป็นห่วงเจ้ายันเจ้าเมื่อยเลยพ่อย่าให้จะอย่าพากันคายเด้อวันนี้เด้อโดยโอ้ชาทุกคของยาชาอนุรักษ์ เห็นห to ุ่งก erm ็เห็นหุ uh> ่งเจ้าของผมไม่เนเป็นประวัต uh uh> ิศาสตร์ค um, ่อยไ่ได uh ้เห็นหุ่งนั่นได้หนิแม่เจ้าได้เห็นแม่เป็นประวัติศาสตร์แล้วนึกไปจนถึงจนตายจนชินชีวิตกงพออืมดูลานมาเบิร์ดูแลเบิร์นแหงดูลานมาอีดูกูนาคนบ่มีพ่อบมีแม่คนบวยกุกกุดไฟลอยกับแม่ใช่บ้านใช่เมืองเพิ่ง ยนันยเลือ้อยันได้ยันมีเขาทุกบวบวิาอบวบวินองบวบวิพอบวบวิเมเอาอยุไปตามธรรมชาติอยู่ไปตามดวงวจชนาของพอ,อเพราะเพียงแต่จำนี้เจ็บบวเป็นอยู่ดีมีแหงบวเป็นปอบเป็นโพงบวเป็นคนขี้หลักมักชก บเป็นเป็นคนที่ว่าเชะแชมแชอือบเป็นคนที่ที่เราเมายาเลาะบ้านหลังเมืองบมเป็นโมหมดบ้านฮอดบ้าหาหลังเหอนเพราะ่จักว่าเหื่อนไผอยู่บัคูอุโมุไปในนี้แหละได้ก็กินไ่ได้ก็กินตุเด็กอืมครกินอะไรก็บ่กินแมนอันนั้นขอได้กินไ่ได้กิน

โอ้ยเจ้าถู่เห็นบ่อะไรเหรอเห็นเห็นซ้ำนั่นแหละเห็นตัวจริงแหละใช้กระเพยไว้อยู่ใช้กระบอกตั้งยู่นี่ต้มน้ำต้มไนแต่ละมือให้พวกอยู่พวกกินเอว้ในถุงหนึ่งครึ่งหนึ่งก็ยังไม่เห็นถงถงกระเพยคิดบิ่งกระคักได้หรือเปล่าบังกระคักได้เห็นหายแล้วจะหายนอกพอเถอาแมน เฮ็ดด okay, ีเพ่เส okay, <t om imin> ิหายเนาะโอ้โหยึกเลี้ยเอาตีนอนมือพูนะหักแพงตลอดอันนี้โอ้ยกินจนหนาปอตัวใหญ่ไปกินน้ำพอน้ำแม่ตัวเองพ่่อแมคือคนไรนิ่งเบิ้งว่าคือบวลาบวชเอาไปหายพ่อแม่ได้คือว่าสามโบยจับไปให้เพ่ขี่ให้บ้านให้เมืองแมนคือจะเป็นในนั้นเขาบูเขาไปไต่หนำเออประมาณนั้นนะมาหนา เป็นดาอิโตนเนาะแม่อีกตนผู้ชูนะเอาหูแม่จ็บปากบุคลิกของบุคคลเป็นในไรเคลื่อนไหวในไรกันไปกันไปกันมาในไรเฮาจักมัดเท่าก็เฮาอยู่ชมเท่าบุกเคยเชียงอยู่บุกเชียเคยเชียงกินบุกเคยหลังบกจุกหอ คืนี้ลูกหลานเบาดูกูน่ากันทุกอาวุธเมื่อนาเอาบ่เป็นคนขี้หลักขี้ปุนบอเป็นคนขี้ชอต่อแหละและบอเป็นปอบเป็นพงเาอยู่ไรเนาะจะเป็นได้บเถืเอนไห่ไช่ถูกเป็นไรนี่ด้เป็นบทออยู่ได้เนาะแมนผนไหเป็นไหอยู่ลงมาแงวกนะห่อยู่ลมแงวเขาบอกเขาบอกรดคารัดผัน คนนะพ s. <S za, ento, ่อเถ่าแบบเจ้าเนี่ยก็ยังมีผู้แพงอยู่ผู้ใหญ่จะดีเพื่อนกับบอไฮคอยถิ่มปะเจ้าโดยให้คอยเข้ามาดูแลเจ้าเสมอเสมอแมนคือมื่อนี่คือมื่อนี่กือลูกหลานที่ไปพูนเมืองอาชพรพนใดทำอะธรรมดาผู้สังเฮผู้จงหุบป่าถูกผู้ผูแต่บริบานลเมืองได้เท่าผูเมืองอัชพอรเมืองอันตรงเห็นบ่ผูได้ผู ไปทังนี้้งพรวนทั้งเล็กซิบพี่นะต้องผู้เวียงแม่ไม่รู้ั้งแกจิบนะทอนทั้งแกงมุ่มแกงจอนแกงติวกลางบอนแม่แกงมุ่มแกงจอนผ้าลกงติ้วลกงบอนพวกเราไปมันไงโอไก่บ่พอเห็นกงติ้วบอนเห็นยุตะกี่ยงทำไมตอนนี้ลงลืมบอกแกงติ้วแงบอนแม่เป็นลอยก็โลหอนบ่เจ็ดไปซิบพูดแล้วกว่ารอยไปเลยที่รถเดกเครื่องมือพูดไปทางบัทางดินแดงทาง อย่างนี้ใครใจะมันยามฝนยำฝนยำฝนอะไรเนี่ยยมฝนแต่ว่าแรงแรงเส้นทางบ่ฝนโปรโตป่อมบ่เรือแล้วพอเถอะฝนก็ลั้งยุดเดี๋ยวนี้นะก็ลังก็ลังมีแหลดมือเลยแหละแต่ไลายมือมาแล้วเนาะลูกหลานที่ไปตามหาคนโดยคนเพิ่นไปนั่นเด้เพิ่นบ่เห็นพอเห็นแม่กันตะเฮิงเลยนะเพิ่นผัดผ่ากันไปตะเฮิงเติบละบ่ใช้ วัดจัก่นขอความช่วยเดือมากอะอยากเห็นได้จะเห็นเยี๋ยววันเห็นใครทำเห็นแมนเห็นในหูโอ้มีบนอยู่บนเสาวูดจักบนอยู่บนเสาเพิ่นแล้วเพิ่นเพิ่นมาบ้านบ่ถึกห่านไปไปหึงผัเนาะเนี่ยนะลงบ้านลงเมืองไปดิบัดจักคือพอที่จะไอ้หนองยังหรือบ่พ่อแม่นี่ลมพ่อแม่ตายบอกคนที่ญาติพอทาก็มีไอ้หนองอยู่บ่มีโอ้มีน้องสาว เออบ่มีเอื้อยมีสิน้องมีสิลูกสิหลานเออเฮาฮู้ว่าพ่อเฒ่าทุกข์ยากซะนี่เขาบ่จักทางเดิมบ่จักบ่นไปบ่นมาเขาก็ยากแล้วบ่มาใกล้แม่นนึงก็พอทุกข์ยากแนคนทุกข์ยากทุกเพิ่นบ่ว่าีมีเพิ่นจังว่าพี่น้องเอ้ยน่ะลุงป้าาอาก็จังว่าหลานแน่ แม่นั่นลยโบหันเขาบอกแม่บอกใครว่าแม่คือที้เนี่ยถกเงยบชุมมุดว่าเจ้านี่เป็นคนรวยมีรีโวมีเฮือนหลังใหญ่ราชสว่างมีแต่ลูกแต่หลานเจ้าบุดมีแต่พี่แต่น้องบุดกันจะทุกข์หาคอข้าวกินแบบนี้นี่ใครที่เห็นเจ้าเป็นลุงเป็นปู่เป็นตานี่แหละคือชีวิตจริงของคนศาสนาพูดเพิ่งจงบอกว่าให้ปล่อยวางและป๋องกับชีวิตยอมรับความเป็นจริงพอเถ่าไอ เราเป็นคนชินธรรมแม่นไม่เป็นคนอาธรรมแม่นคนรวยคนรวยกดคนทุกข์กับโบพิษแม่นพิษที่มันเป็นเรื่องของธรรมชาติโดยคนคนรวยบอกได้เขาคุกคนทุกข์บ่ได้ไปห้องหมอเอออ่าแม่นบอกแม่นเห็นจ้าจ้าเลยสมมุติว่าเจ้าอยากไปห้องมาดห้องหมอโบมีเงินจะกีบเจ้าจะไปได้บอก่บมีัานเด สมมุติว่าเจ้าหลักไก่เขาถึงตำรวจจับบ่มีเงินประกันออกเด้จที่ได้ออกบบ่มีฮันเดยแบบนั้นล่ะคนรวยบ่ได้เขาคุกคนทุก,ก,กบ่ได้เขาห้องหมอผเว่าคำโบราณเพิ่นนี่ชัก,ชกชิีตดจโดยเนาะพ่อเถ่าฉันเพิ่นก็ไปั่งช้อนเท้าเออเพิ่นก็ไปดูแลเบง้องเฮาเอออันนี้ก็ ทุกจำได้ขอเพียงเฮาชื่อชัดสุจริตโดยเฮา,าตกน้ำบ่ไหลตกไข่บ่ไหม้อยากินไหวอย่ได้ขอแม่สิตายก็บ่ตายบ่ตายชีหั่นก็บ่หั่อยู่แต่ว่าเฮาหักน้ำนตาย <c oughs> <c oughs> พี่บ่อขามาบ่เหยียบคือบ่อเทานี่ก็ถือว่ามีบุญไรอันจะบส่สบายกันยังมีผู้ใหญ,ญ่หักผู้ใหญ่แพงมาคอยดูแลเยคืนนี้ไพ่ตัดผมพ่อบออ นแน่บนเบาลี่เบาลี่ชื่อไม่ตัดครับอันวีไฮเด้แน่อบอาเป็นผูทัดเน<า>่มันเคียงม,มันสะอาดมันเบามันวางเบาหัวบอเออมันบนหนักบนโอ้ยบ่บมันยาวอีกก็ตัดอีกแมนย่านในเียงตัดผม,น,ผมดนั่นะงงละเนี่ไ่ได้เสียเงินเสียคขานี่เนี่ยหัว่ข่กระงอกเบ็นอะไวได้ผัวเถ้าเน่กันัวเาหัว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 งอกผมหงอก โดยเป็นยังจะงอกหูบ่ผม่อยนะอ้าวอายุมึงอายุข่อยยังยังบนหอดชามทิพย์ใช่มันคนเด็กน้อยผมงอกก็มีเลยเป็นอะไรจังงอกเอ๋อจักไม่ได้เป็นความขีดนไหลายบ่จ้ะเออไม่ใช่ใบหูกระนั่นแหละคือพ่อจะเท่าหลายมันเป็นน้ำอันเลือดเ้ำหลุดเลือดโ่หิตไหลเท่าหลายปี คนในเขื่อนข่อยมีข่อยได้น้อยกว่าผบอกแม่่วพาตาอุรีนะอยุจักปีมาเท่าเบิงนะบเกินชามชีน่บกินอยู่บบกินชมชีนบ่ฮอชามชอืาเก้าน่ปีกับสิบเอดเดือนกับ้าเก้ามือแน่ยังจำาด้หอามชเด้ค่ะเ่าเด้คด้นั่นเลจะบอกบอกอนก็ยัง่อชามชิปดอกอายุยังน้อยอยู่แม่ ยังสไมีอะไรยีงช่องช่องคนอยู่เนาะยังเมียอดคนเะเอาเมียบ่เอาแล้วเนาะบ่เอามีเมียอยู่เนาะกันเลต้ลูกกันเล่นจิตใจภัยมันขันเวังเขาคุ้มขาเนาะแมนเมียกับบุกียดบ่หายขันเวังคุ้มหรือมียะไรบุกีดบ่เอ้ยล่ะเอาแล้วเมีอะไรแล้วคนเ่าเขาเขามีน้ำใจกว้างขวางอ๋อให้ให้ยคอยเอาเมียอีกก็เลต้าลูกให้มียมาหักความความเพียงฮค่ไหน เอามาสองมาสามก็ได้ดิยลายคุณยิงดีลายผีแก็มไก่เอ้ยนะลายไม้ใหญ่เห็ดเฮือนงามอ๋อโกถึงถือต้องไว้ถือต้องเออออกไปยุหันบ่เ่าเนาะโดยเอาเอาถกเอาเนี้ยพิษคิดเท่าตายบ่อ๋อโกรย์แตผมพิชเก็ตวันนั่นป่งบ่แมนเอาอเร็วบ่เ่าเฮงว่าเปลี่ยนบ่ก็ดอกใหม่ อัดมันกระปงมีไงมีงาชักงนมให้พ่าเถากินนะกินนะนมนะพ่าเถาเจ้าบริกินอย่างแต่ว่านี่พ่บอบริกินอย่างน้อกินนะไปช้างนมให้แล้วเนี่ยยามันช้างนมให้เรากินเลยเราดูจะเครื่องกรองแล้วก็มีแห้งแล้วอืมอ่ะแดดแดดหลวงอายุอายุอันพ่อของชาวนาผมก็แปดสิบสี่ปีป่แปดสิบสี่แปดสิบห้าใช่จดรับนุ่งหยาด้ว่าเถาคนนั่งในโานจัที่จะเท่ากับ ไปก้าวชิบเราไปชิบหาเกือบไปชิบหาได้แล้วนะบ่เราลุกไลไปเป็นที่แล้วขับรถได้อยู่อ๋ออยู่แล้วเป็นแล้วเป็นคนหุ่นใหญ่ถุงบ่เบื้งทัศนะล้วก็เป็นผู้งทหารขี้เจ้าแหละแล้วก็เป็นทหารขี้เจ้าเหรออย่าบ่เราบำนานบ่เราเป็นนักรบเก่าแน่เขาก็ตนองลุกเก่าแต่อยู่เราบ่ได้เงินเดือนแต่เราบ่ไายนะแล้วไายเงินแบบว่าหาเสียชีวิตอย่งไรเงินเข่าหัว แล้วเอาบาทเดียวเลยแม่จะว่าแม่ฉันเอาบาทเดียวไปป่ะเวลาเสียชีวิตเดบให้ลูกล้านหยาดไม่เป็นร้อยล้านผุกมูจักคอยซื้อมาหัวล้กันหลายบาทนะพ่อชาวนาบนะเจ้าบุตรคุณแต่ว่าชุมเมือนี่ชาวนาบได้โอนให้ทุกเดือนคอยรวมกันในสายคู่เดือนเพราะคอยมาอยู่พีคอยกระเบื้องแย่งได้พอแบบว่าห้เพิ่นเต็มหนอจอใจแม่ดูเร็ พอเพิ่นกันสนบสภาในบ้าไว้พอเนี่ยพอ่อเธาเอ้ยบอบ่ทิ่มบป่ปะเบิ่งแย่งเพิ่นเรื่อยๆโอ้โกยมีเอ้ยมีแหงเนี่ลูกเอย้ยมีกำลังวังชาได้ยอยู่ได้กินถุงลูกบำรุงคนมีบุญมีทานก็มีผู้อิดูกูนาคนกำมพากำมพอยมีผู้ดูแลเบิ่งแยงคนเฮาหน่ะพอ่อเธาเอ้ย คันสมมติว่าบ่มีผู้บึงแงนะครับเป็นคนบมีบุญเขาบอกบ่หานเขาทุกอย่าพอห้ได้อย่าพ้าหัวเอ้ยนะแม่ทะเลาะเอานั่นบ่หานพอแม่ช่ังสอนแม่บ่รักบ่บุญคนบุญชุดอย่ากินใหม่อย่าได้ขอย้มขึ้นบ่ห้ลุงย้มลงหอยท้อคือนหำแม่บอกอ๋อแล้ว เราไปเฮือนชูงบราไปแช่แช่เราไปเฮือนชูงอีหละเออบหลักบอกปูนเป็นได้ชาวนามาบึงสภาพการพอเท่าแล้วถูกชมกะโปสุดสวมหรอขยันกะเฮ็ดตาโอลีมาบึงคู่มื่อทีตตนลับ่แม่นกะตาโอลีกะค่อยบึงจะได้เรื่อยแม่นเพราะว่าเจ้ากะเท่าแล้วนะซัมพ่อผู้นึงเนี้ยซัมอีพ่ออีแม่แล้วนะโดยเอยถูกบุญคุณลูกหลานขอยมาขอยบอกเคยว่าว่ายเจ้าได้พอเท่าเลยบ่มีว่าวมวลว่าวชื้น ก็มีแต่ว่าบอกเจ้าในทางทีนี้บางทีเถลุกเฮาได้ายหู้สองน้องหู้หนึง่งโดยคน,นเดี๋ยวนี้นะผู้เท่าสอนเล็กน้อยเล็กน้อยให้ผู้เท่าแมนครบนี่เจ้าเสื้อบอกผู้เท่าผู้เท่านบเด็กน้อยสมมืออันนี้ก็บอกแมนว่าให้เจ้านกเขาได้แมนว่าแบบว่าผู้เท่าอาจสีเป็นแค่ลอพอ่อเอาเด็กน้อยมันเป็นเจ้าของบริษัทแน่ผู้เท่านบแต่ละมือก็มี มีไปน,นั้น่ะมีเลยอันนี้จังว่าทุกคนเนี่ยมันอยู่ที่จิตสำนึกเนาะพ่อเรรเรื่องขึ้นเกิดจิตใจ,ใจแม่ผู้เท่าคารบยำแยงดีหน่อยด็กน้อยคารบยำแยงนั่นคือบุญคุณของพ่อของแม่แม่เออบุญคุณของเท่าคนนี่เชื่อบ่เบาเท่าสมมุติว่าบ่เบิ่งพ่อเบิ่งแม่บ่บ่บเจริญบ,บ,บ่ห่างม่มีแม่นบอก เขาว่าทุกยันพาหอยได้ยันพาหัวหูได้ยังไผ่ยันพ่อนั้นแม่คุณพ่อคุณแม่ขนาดผีนี่ผีอย่างมาเห็ดกับคนนี่เขาหนบมือเกิดถึงบุญคุณพ่อแม่มันปล่อยเราได้ผีแมนมันญาติญาตนะินมญาตินเออมันญาตนะิน่ะเอาเร็วคุณว่ากันเองเขาเอาเขาเอาประด บุญค <Do> ุณพ <Yes. S 2> ่อแม่บุญคุณพ่อแม่มีคุณหนักหนาเลยวนเขาฮู้จักคือหยังนี่บ่ฮนงอคืนนี้แหละเออพ่อบ่มีน้ํากินข่อยก็ชื่อมาให้ชื่อมาให้พอบ่มียาชุบลูกก็ชื่อมาให้บางมีบางเื่อบ่มีเฮาไปสิไปลักไปเจ้าเสื้อบ่ดอกอือ ค่อยนี่บารืมบุญคุณพ่อแม่โดยพ่อแม่ทั้งแม่ก้อยกับบลืมแมนทั้งค่อยๆกับบลืมแมนแล้วล่ะผู้ใหญ่ใจดีลเลยเลยแพงค้อยบาทนี่ก็คืนนี้เนี่ยวัชนาของลูกของเต่าคาดจะได้กินได้เมียงามพ่อของค่อยแมนบอกคาดคนได้เมียจบบูดีบุษชันธอว่างามจบเอาเร็วจบคิดใจเนาะแล้วว่าจาขี่ลายดีฮะ โบแมนงามงามไหนเนาะเกียงทองหล่อทองไงเป็นมักเหลือเลย้าวเป็นมักเดือบอบอบางคนโอ้ว่าคนเป็นมักเือสนบอบางคนงามแต่หูบจูบบ่หอมเนาะโดยแมนคนมันหอมหมดบ่คนาตินั่นึงคนเงี่ยวก็ยังหอมคนขีดอ้าวคนหักชาคนขี้ไร่บางคนเพิ่น ใจดีก mm. ัมิแมนแล้วกับคนชุมมือนี่บห้วัดกันทีหนาท่ตาแล้วกับบริวดูมินเกียรติศักสีของกันและกกันเอยให้เขาลบเชิงกันแล้กกันโดยแต่ว่ามีเงินเขาเอื้นวันเอ้ยมีเงินเอื้นว่าน้องมีทองเอื้นว่าเอ้ยเงินว่าเอ้ยนะเคตตองอีดีน้องพอเถอะทุกอย่าพอให้ได้จเพอหัวบ่ให้ให้บ่ถุูเลยบให้ตั้งใจต่อสู้เอาแล้วตั้งใจอดทนได้ละให้ ได้แล้วอย่าพังยิ้มอย่าพังหัวอย่าพังพื้นให้มีสติในการสะสมไส้โดยให้มีประหยัดมัธยฐานแม่นนั่นคือการได้กุจักประหยัดกุจักลงทุนถ้าได้เงินมาเอาแล้วอย่าชื่อเลขชื่อหวยหลายทุกบ่หลักบ่ปุญงบ่พันเลยบ่พันขยายบ่โตลำตรวยกินแล้วนี่กินได้เคยละอืมกินเงนกินเงนนี่นะพี่น้องเลยเนาะอ๋อได้ยกินเสียงคือแล้วคือคือ คือสิมีแหงเนาะสิแซນบเนะໍพะพ่อเฮาหยอดเอาซะจนขอยกืนน้ำลายน้ำเเกลืออ <c oughs> ออกไปนี่ชาวน้ำต้อื้อกินแล้ว,ว<ๆ>เสียล<ม>ือ <c oughs> พีน,อน้อเอยเนาะมากับชานา้ำสบายดีในชาวนา้ำโอยครัสวัสดี